สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับแอดชิดเป็นนายกลายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ มาลง สูตรเด่นสูตรดับให้นะครับผมสูตร ดับแต้มรวม3ตัวบนยังไม่ได้ลงให้เลยนะครับก็จะมาลงให้วันนี้เลยนะครับผม เพื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับจะได้เอาไปตัดเลข เด่นเลขดังของใครๆหลายๆคนนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่5ในวันที่2นะครับ พรุ่งนี้นะครับหวยออกพรุ่งนี้ เดือน5 2565ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะลงให้วันนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ไปกันครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลข เด่นบนล่างของ S1 นะครับ S1 เขาส่งมาให้นะครับผม งวดที่ผ่านมาเขาลงวันที่ผิดนะครับเขาลงวันที่ผิดนะครับงวดที่ผ่านมาก็มี5มี9อยู่นะครับงวดที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆจำไม่ผิดนะครับผม มันมี5มี9ก็ งวดที่ผ่านมาถือว่าผ่านนะครับถือว่าเข้าอยู่นะครับผม เลขชนของ S1 ก็คือ2นะครับ2อันนี้เป็นเลข6ตัวนะครับเป็นเลข6ตัวอาจมา1ตัวหรือ2ตัวบนล่างนะครับของ S1 อันนี้น่าจะเป็นเลขที่เขาคัดพิเศษมาเหมือนกันนะครับ047นะครับ047 4กับ7ก็จะมาชนกับ สูตรนี้ของเขานะครับผมสูตรนี้ของเขา เพื่อนๆก็ พิจารณากันเอาเองนะครับว่า จะดึงตัวไหนของเขาไปใช้นะครับผม จะดึงตัวไหนของเขาไปใช้อันนี้ก็มี7นะครับ นี่ก็มี7นี่ก็มี7นี่ก็มี7นะครับผม ก็ตามที่เห็นนะครับผมเพื่อนๆก็ หยิบไปใช้ตามอัธยาศัยนะครับผม อันนี้เป็นเลขดับของแอด9นะครับแอด9สูตรนี้ของเขาเดินดีนะครับผม เจอมาก็นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมเพื่อจะได้เอาไปตัดไปสอยเลขเด่นเลขดับนะครับผม ให้เหลือน้อยหางนะครับสูตรนี้ของเขาก็เดินดีนะครับแอด9นะครับผมก็ขออนุญาตแอดนะครับผม อันนี้ของแอดเหมียวนะครับแอดเหมียว ดับ2ตัวล่างนะครับดับ2ตัวล่างของแอดเหมียวนะครับประจำงวดวันที่2เดือน5นะครับ2565ก็คือพรุ่งนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย เลขก็เด่นชัดเจนอยู่นะครับผม อันนี้รักกันพารวยนะครับแต้มดับรวม2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างให้ไว้อยู่ที่แต้ม3 4 5นะครับแต้ม3 4 5สำหรับสูตรผมก็เหมือนเดิมนะครับหลักร้อยบนคือ9นะครับ ผมใช้เป็นเลขดับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ ผมให้ดับไว้อยู่ที่9นะครับก็ ลงไว้หลายๆงวดนะครับหลุดแค่งวดเดียวงวดที่ออก3883นะครับผม ก็เดินต่ออีกยาวเลยนะครับยังไม่หลุดนะครับหลักร้อยบนนะครับก็คือ นำมาเป็นเลขดับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับของผมก็จะเป็นแต้ม9นะครับผม ก็ดับไปแล้ว4แต้มนะครับ1 2 3 4กับแต้ม9ของผมนะครับผม อันนี้คือเลขดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับเจอมานะครับเจอมางวดที่ผ่านมาก็ดับ ผ่านเอาอยู่นะครับดับผ่านเอาอยู่ประจำงวดวันที่2เดือน5 2565ก็คือพรุ่งนี้นะครับให้ดับไว้อยู่6 7 9นะครับ6 7 9อันนี้เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับผมงวดที่ผ่านมาเข้า2ตัวล่างนะครับผมประจำงวดวันที่2นะครับ2เดือน5 2565ก็คือพรุ่งนี้นะครับผม ผมให้ไว้อยู่ที่0 6 8นะครับไม่หนีจากนี่เลยนะครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้058งวดนี้ให้068นะครับ ได้หลายงวดที่ลงให้ครับมันไม่หนีจากนี่เลยนะครับผมก็แปลกนะครับผมแปลก อันนี้ชนแล้วไม่หนีนะครับเอามาลงให้ดูใหม่นะครับงวดที่คลิปที่ผ่านมานะครับ ลงวันที่ผิดนะครับผมลงวันที่1นะครับอันนี้แก้ไขให้นะครับประจำงวดวันที่2ก็คือพรุ่งนี้นะครับผมชนแล้วไม่หนีให้ไว้อยู่ที่257นะครับ257อันนี้ก็ลงวันที่ให้ใหม่นะครับผมลงวันที่ให้ใหม่ ก็จะเด่นอยู่147นะครับเด่นอยู่ที่147 6กับ9เป็นตัวรองหรือว่าม้ามืดนะครับผมหรือว่าม้ามืดนั่นเองนะครับผม อันนี้ล่างนะครับล่างงวดที่ผ่านมาไปบนนะครับไป19บนนะครับผมงวดวันที่2พรุ่งนี้นะครับให้ไว้อยู่ที่0189นะครับผมก็ เอาไปชนกับสูตรของแอดอื่นๆนะครับของอาจารย์อื่นๆนะครับผม เพื่อหาตัวเด่นตัวเดียวหรือ2ตัวเท่านั้นนะครับเอาไปชนกับแอดคนอื่นๆได้นะครับผมให้ไว้อยู่ที่0189น่าจะติดล่างสักตัวหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับมี8ติดนะครับงวดที่ผ่านมามี8ติดตัวเดียวนะครับไม่หลุดงวดที่ผ่านมาจำได้ครับ แต่1กับ9ไปขึ้นบน เป็นคู่เกิดบนเลยนะครับงวดที่ผ่านมา ทีนี้มาดูเลขดับแต้มรวม3ตัวบนของผมนะครับผมว่าผมให้อะไรไว้มั่งนะครับ จาก28สูตรนะครับผมจาก28สูตรนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ จาก28สูตรให้ดับแต้ม0ไว้อยู่ที่5สูตรนะครับ5สูตร ข้างหน้านี้3สูตรนี้นะครับเคยหลุดนะครับ แล้วก็2สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับยังไม่เคยหลุด ประจำงวดวันที่2นะครับพรุ่งนี้นะครับน่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับดับแต้ม0นะครับผมเพราะว่าให้ดับไว้อยู่5แต้มนะครับ5แต้มแล้วก็ สูตรที่ไม่เคยหลุดเลยมีอยู่2แต้มมายืนยันมาการันตีให้ด้วยนะครับผม สำหรับแต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่งให้ดับไว้อยู่ที่3สูตรนะครับ3สูตร มีสูตรที่ยังไม่เคยหลุดอยู่ติดอยู่1สูตรนะครับอันนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับ ให้ดับไว้น้อยสูตรนะครับถึงจะมีสูตรที่ไม่เคยหลุด มันอาจจะหลุดนะครับผม แต้ม2นะครับดับรวม3ตัวบนนะครับแต้มรวม3ตัวบนดับแต้ม2ให้ไว้อยู่ที่2สูตร2สูตรนี้ล้วนแต่เคยหลุดมาแล้วนะครับผม งวดนี้ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ ผมให้เป็นเด่นแทนนะครับ2ครับ <coughs> เด่นแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ผมให้เด่น2นะครับ แต้มดับให้ไว้อยู่2แต้มเท่านั้นเองนะครับไม่มั่นใจนะครับผม แต้ม3นะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยก็ฉะนั้นแล้วผมให้เด่นสุดๆเลยนะครับคือแต้ม3นะครับผม ไม่มีสูตรไหนให้ดับแต้ม3เลยนะครับผมไม่มีเลยครับ จาก28สูตรไม่มีสูตรไหนให้ดับแต้ม3เลยนะครับผม แต้ม4ให้ดับไว้อยู่1แต้มนะครับ แต่ก็เคยหลุดนะครับให้ดับไว้อยู่ที่1แต้มเท่านั้น1สูตรเท่านั้นนะครับ1สูตรเท่านั้น แต่สูตรที่ให้ดับนะครับก็คือเคยหลุดมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไว้ใจไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเด่น2 3 4นะครับ2 3 4 1นี้คือกันนะครับ1นี้คือกัน แต้ม 5 ให้ดับไว้อยู่5แต้ม5สูตรนะครับ5สูตร3สูตรนี้ล้วนแต่เคยหลุดมาแล้วนะครับเคยหลุดมาแล้ว แล้วก็มีสูตรที่ยังไม่เคยหลุดนะครับ2สูตรมายืนยันมาการันตีนะครับผมเพราะฉะนั้นแต้ม5ตัดทิ้งได้เลยนะครับแต้ม5นี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับผม มั่นใจนะครับมั่นใจ แล้วก็แต้ม0นะครับผม แต้ม6นะครับให้ดับไว้อยู่3สูตรนะครับให้ดับไว้อยู่3สูตร2สูตรนี้เคยหลุดอีก1สูตรนี้ ยังไม่เคยหลุดนะครับ อันนี้ สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดก็ประมาณ36 37งวดนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับผม สำหรับ ผมแล้วผมมั่นใจสูตรนี้นะครับผมให้ดับนะครับเพื่อนๆก็ พิจารณากันเอาเองนะครับพิจารณากันเอาเองนะครับผมว่าจะให้เด่นหรือดับนะครับผมถ้าไม่มั่นใจก็เอาแต้ม6นี้ไปชนกับสูตรของคนอื่นๆก่อนได้นะครับถ้าเขาให้ดับค่อยดับตามผมก็ได้นะครับผมส่วนตัวแล้วผมให้ดับนะครับผมให้ดับ6แต้มนี้ยังมาชนกับสูตรเจ้านี้ด้วยนะครับ ชนกับสูตรเจ้านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจึงเกิดความมั่นใจขึ้นมาอีกนะครับว่า แต้ม6น่าจะ ดับ แต้มทำเป็นแต้มดับ3ตัวบนได้เลยนะครับผมมั่นใจครับผมมั่นใจสูตรของผมสูตรนี้นะครับผม ถึงจะดับน้อยสูตรนะครับให้ดับน้อยสูตรแต่ผมมั่นใจสูตรนี้นะครับผม สำหรับแต้ม7นะครับให้ดับไว้อยู่ที่2สูตรนะครับ2สูตร2สูตรนี้ล้วนแต่เคยหลุดมาแล้วนะครับผม แต้ม8ให้ดับไว้อยู่ที่5สูตรนะครับแล้วก็มีแต้มที่ยังไม่มีสูตรที่ยังไม่เคยหลุดยืนยันการันตีถึง3สูตรนะครับเพราะฉะนั้นวันที่2เดือน5 2565ก็คือพรุ่งนี้นะครับผมให้ดับแต้ม8นะครับ แล้วก็แต้ม9นะครับแต้ม9มีอยู่3แต้มนะครับ3สูตรนะครับ3สูตร มีแต้มที่ยังไม่เคยหลุดอยู่แค่1แต้มนะครับผมใครจะให้ดับ9ก็ พิจารณากันเอาเองนะครับเพราะว่า มันดับน้อยสูตรนะครับผม แต่ก็ยังมา ชนกับสูตรของเจ้านี้อยู่นะครับชนกับสูตรของเจ้านี้อยู่แต้ม9นะครับผมแต้ม9แล้วมันก็มี แต้มที่ยังไม่เคยหลุดด้วยนะครับ1สูตรนะครับผม เพราะฉะนั้นผมให้ดับอยู่ที่8 5 0นะครับ ดับจริงๆจังๆ3แต้มนี้นะครับ3แต้มนี้นะครับผม058นะครับ058ให้เด่นสุดๆก็คือ34นะครับ34เด่นแต้มรวม3ตัวบนให้ไว้อยู่ที่2 3 4นะครับ2 3 4จะมาหรือไม่อันนี้ก็ ขึ้นอยู่ที่กองฉลากนะครับผมจะ เป็นผู้ให้คำตอบนะครับผม ก็ขอฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปก่อนนะครับ